100 ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ให้นำไปสู่หนทางดับทุกข์สู่นิพพาน หลักธรรมพื้นฐาน 1. อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค 2. ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา 3. ปฏิจจสมุปบาท ธรรมทั้งหลายมีเหตุปัจจัย 4. กรรม ผู้ทำกรรมเป็นผู้ได้รับผล 5. วิบากกรรม ผลของกรรมจะเกิดตามเวลา 6. สังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิด 7. นิพพาน ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง 8. จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว 9. ความยึดมั่นเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ 10. เห็นตามความจริงคือปัญญา 11. ความไม่ประมาทคือทางไม่ตาย 12. สุญญตา ความว่างจากตัวตน 13. ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดเที่ยง 14. การพิจารณาอวัยวะร่างกายเพื่อละราคะ 15. ความตายเป็นสิ่งไม่แน่นอน 16. ชีวิตคือความไม่แน่นอน 17. เกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นธรรมดา 18. ความโกรธทำให้เสียปัญญา 19. ความโลภทำให้ขาดเมตตา 20. ความหลงทำให้ลืมความจริง ศีลและจริยธรรม 21 ศีลห้า เว้นจากการฆ่าลัก ประพฤติผิด พูดเท็จ เสพของมึนเมา 22 ศีลแปด สำหรับผู้ถือศีลเคร่งครัด 23 ฆราวาสธรรม 4. สัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ 24 หิริ ความละอายต่อบาป 25 โอตตัปปะ ความเกรงกลัวบาป 26 โอวาทปาติโมกข์ ไม่ทำชั่ว ทำดี ทำจิตให้ผ่องใส 27 การพูดดี เว้นจากพูดเท็จ หยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อ 28 สำรวมระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ 29 ไม่เบียดเบียนผู้อื่น 30 การไม่เอารัดเอาเปรียบ 31 ไม่หลอกลวง 32 ซื่อสัตย์ 33 ไม่เห็นแก่ตัว 34 ทำงานโดยสุจริต 35 รู้จักประมาณในการใช้ชีวิต 36 มีเมตตาต่อสัตว์ 37 มีความกตัญญู 38 ไม่พูดร้ายผู้อื่น 39 ไม่ริษยา 40 ไม่ผูกเวร การพัฒนาจิตใจ 41 เจริญสติรู้กาย เวทนา จิต ธรรม 42 สมถะ ทำจิตสงบ 43 วิปัสสนา เห็นตามความเป็นจริง 44 เมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข 45 กรุณาช่วยเหลือผู้ทุกข์ 46 มุทิตา ยินดีในความดีผู้อื่น 47 อุเบกขา วางใจเป็นกลาง 48 พิจารณาร่างกายว่าปรุงแต่ง 49 การละนิวรณ์ กามฉันท์ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ วิจิกิจฉา 50 เจริญอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา 51 รู้เท่าทันอารมณ์ 52 ฝึกสติในชีวิตประจำวัน 53 มีขันติ ความอดทน 54 มีสัจจะ รักษาคำพูด 55 มีอุตสาหะ ความเพียร 56 มีปัญญา รู้ผิดชอบชั่วดี 57 เจริญโพชฌงค์เจ็ด 58 เห็นธรรมในชีวิตประจำวัน 59 ไม่หวั่นไหวในลาภ ยศ สรรเสริญ นินทา 60 ดับกิเลสด้วยปัญญา ทำเพื่อสังคมและครอบครัว 61 มงคล 38 สิ่งที่ทำให้ชีวิตเจริญ 62 สังคหวัตถุสี่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตา 63 ทานบารมี การให้ 64 การพูดดีต่อกัน 65 เคารพผู้อื่น 66 การทำงานร่วมกัน 67 การเสียสละ 68 มีมิตรแท้ 69 คบกัลยาณมิตร 70 ไม่นินทาผู้อื่น 71 อยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยเมตตา 72 มีความรักโดยไม่ยึดติด 73 เคารพครูอาจารย์ 74 ไม่ล่วงละเมิดสิทธิผู้อื่น 75 การดูแลพ่อแม่ 76 การเลี้ยงดูบุตรด้วยธรรม 77 การทำหน้าที่พลเมืองที่ดี 78 เคารพกฎหมาย 79 ไม่ใช้ความรุนแรง 80 เสียสละเพื่อส่วนรวม ทางสู่การพ้นทุกข์ 81 อริยมรรคมีองค์ 8 ทางสายกลางสู่การพ้นทุกข์ 82 สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 83 สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 84 สัมมาวาจา วาจาชอบ 85 สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ 86 สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 87 สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ 88 สัมมาสติ ความระลึกชอบ 89 สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ 90 ปลดปล่อยอัตตา 91 พิจารณาทุกข์ตามความเป็นจริง 92 ละตัณหา 93 ละอวิชชา 94 รู้แจ้งอริยสัจ 95 เข้าถึงธรรม 96 ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ 97 ไม่ยึดมั่นในตัวตน 98 ดับเหตุแห่งทุกข์ 99 เห็นทุกข์ในความสุข 100 หนทางสู่นิพพาน